โหลสวัสดีค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้คือแบบโปรโมชั่นแรงจุกบอกเลยว่าคือตอนนี้คือฮิตกินมากกินเยอะมากลูกค้าบอกเลยว่าตรงนี้คือแม่ค้าขายดีมากแกบอกเลยว่าร้านนิต้านะเป็นของจริงแน่นอนลูกค้าถ้าลูกค้าอยากดูแบบของจริงของปลอมลูกค้ากดเข้าไปดูในใต้คอมเมนต์ได้เลยเพราะว่าแม่ค้ามีสูตรการทานให้เนาะลูกค้าบอกเลยว่าคลอเซ่นะ1กล่องน้องมี15แคปซูลเลยลูกค้าบอกเลยว่าตัวนี้คือแม่ค้าทานเองเธอเหลือเม็ดเดียวเธอเหลือเม็ดเดียวบอกเลยว่าน้องทานดีทานจึ้งมากช่วยกระชับสัดส่วนลดต้นแขนต้นขาลดหน้าท้องแม่ใครที่แบบดื้อยามาลดยากมากถึงไปทานยาปูนมาแบบ10ตัว20ตัวไม่ลดเลยบอกเลยว่าคอเซ่ตัวนี้ช่วยในเรื่องลดเร็วลดจึ้งแน่นอนแม่เพราะว่าร้านหนูบอกเลยว่ามีสูตรการทานเฉพาะร้านหนูให้ด้วยเธอมีรูปหนูบอกเลยว่าการันตีลดแน่นอนแม่เซ่ตัวนี้นะบอกเลยว่าไม่มีผลข้างเคียงหรือใครที่แบบว่ากลัวใจสั่นกลัวแบบใจวิววิวเหมือนทานแบบยาลดน้ำหนักทุกตัวคือมันจะเป็นเนาะเธอบอกเลยว่าคอเซ่ตัวนี้ไม่มีแน่นอนเธอไม่มีสารอันตรายบอกเลยว่าหนูคือขายมาตั้งแต่น้องเฮิร์บตัวสีแบบเขียวๆอ่ะเธอจนมาเป็นตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้คือนางกลมหิวแล้วก็แบบหนู test แบบตั้งแต่แบบตัว test จนมาเป็นปัจจุบันคือแบบว่าน้องปรับสูตรเป็นคูณ10แม่ลดเร็วกว่าเดิมแต่บางคนคือฉันจะบอกเลยนะถ้าลูกค้าจะมาสั่งแค่กล่อง2กล่องแล้วมันลดเป็น10โลมันเป็นไปไม่ได้แกบอกเลยว่าการทานยาลดน้ำหนักนะเธอต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้คือคุมนิสัยของเราให้อยู่ด้วยเธอถ้าเราคุมนิสัยเราไม่ได้แล้วเรามาทานแบบ1กล่อง2กล่องลดเป็น10โลบอกเลยว่าไม่ได้แน่นอนถ้ายิ่งใครที่แบบว่าไม่ออกกำลังกายเธอเน้นในเรื่องแบบคุมอาหารเป็นช่วงเย็นนะบอกเลยว่านิต้าเองไม่เคยออกกำลังกายเลยว่าคือหนูเคยอ้วนมาก่อนแม่แล้วแบบเลยว่าสัดส่วนคือใหญ่มากหลังทานตัวนี้ไปบอกเลยว่าหนูลดแบบ4เดือน17โลแม่บอกเลยว่าลดแบบว่าหนูไม่เคยออกกำลังกายแต่ว่าหนูจะทานแบบข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงคือปกติลูกค้าแต่ว่าเป็นช่วงเย็นคือหนูจะงดไปเลยเพราะว่าหนูไม่ชอบออกกำลังกายคือแค่แบบออกไปวิ่งหนูก็ไม่เคยนะลูกค้าหนูก็เลยเป็นเน้นแบบว่าลดเป็นช่วงแบบช่วงเย็นคือไม่กินเลยเช้ากับเที่ยงคือเต็มที่แม่บอกเลยว่าตอนเช้าลูกค้าจะแนะนำให้ลูกค้าแบบว่าทานหลังอาหารเนาะเธอแล้วหนูจะมีสูตรการทานแล้วก็มีสูตรการว่าระหว่างวันควรทานอะไรบ้างเธอลูกค้าบอกเลยว่าลูกค้าจะเข้าใจแน่นอนหนูจะแถมตัวนี้เข้าไปในกล่องที่ลูกค้าสั่งมานะหนูจะไม่ส่งต่อเนาะเธอบอกเลยว่าลูกค้าได้สั่งร้านเราค่อยจะได้สูตรการทานนี้บอกเลยว่าลดเร็วลดจึ้งลูกค้ากลับมาสั่งซ้ำเยอะมากแม่2กล่องขึ้นไปหนูจะส่งฟรีให้เลยนะ